สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับสกิน Fennik นะคะ ประจำ Valor Pass ซีซั่นที่ ห้าสิบสาม นะคะ เราก็ได้ทำการซื้อล่วงหน้านะคะ วันนี้ก็จะทำการหยิบน้อง Fennik ของเราเนี่ยมาป่านะคะ เป็น carry ป่าอีกหนึ่งตัวที่แบบแอบแรงนิดนึงเด้อ
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม ROV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา ROV กันค่ะ นี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตี creep เลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้มาสอนเล่นเนาะ เพราะเราก็ไม่ได้เล่นตำแหน่งป่าให้มันแบบช่ำชองอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคนแต่ก็พอเล่นได้อยู่เนาะนิดนึง พอเราฟาร์มเสร็จแล้วนะคะ เราก็ลงมาเก็บเรือ เรียนเลนล่างนะคะ ได้ฟอเรนมาตัวหนึ่งแล้วเราก็มาตี Dark กันนะคะ นี่อ่ะก็ได้ Dark Slayer กันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็วิ่งขึ้นบนนะคะ ข้างบนเหมือนแบบนัวๆกันหน่อย ฝั่งตรงข้ามก็ Fennik เหมือนกันนะคะ แต่หยิบมาในตำแหน่ง carry จริงๆเนี่ย Fennik นะคะ สามารถเล่นได้ สองตำแหน่งก็คือป่ากับ carry คือช่วงนี้เขาก็แบบเอาฮิตมาเล่นป่าแหละ เพราะว่า Fennik นะคะ skill ที่หนึ่งช่วงหลังๆ late game เนี่ยแรงมากนะคะ อันนี้เป็นแบบความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ อาจจะไม่ได้ คือเราก็ไม่ได้เล่นบ่อยอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็พยายามฟาร์มป่าให้มันได้งงได้เงินอะไรไปประมาณนี้นะ พอเราฟาร์มเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลงมาช่วยเลนล่างนะ เออ นี่ก็ประมาณนี้ เจอกับฟาเรนเหมือนกันทีมนั้นนะคะ มีเป็นคีล่ามาด้วย เราก็แบบ เออ ไม่กล้าจะทำยังไงเนาะ ก็ดึงจังวง ดึงจังหวะอะไรไปประมาณนี้ ให้แบบว่า เฮ้ย หลอกล่อ หลอกล่อ อะ พยายามเคลียร์ creep นะคะนี่ แล้วเรานะคะก็กลับบ้านมาเติมเลือดเนาะ แล้วก็ เคลียร์ creep ช่วยเคลียร์ creep เลนกลางนิดนึงเพราะว่าเหมือนเลนอื่นเขาจะนัวๆกันนะคะเกมนี้ไม่ได้ลง rank นะคะกดมาเป็นโหมด ห้าห้า ธรรมดานะตอนนี้ก็เห็นอาศัยจังหวะชุลมุนนะคะเลนกลางกำลังว่างอยู่แล้วก็คีล่านัวเราทุกคนช็อตนี้เราได้ kill คีล่าด้วย ulti คือสวยมากนะเอฟเฟกต์ skin เนี่ยคือตอนแรกใช่ปะเราคิดว่าเราอ่ะ จะไม่ได้ kill คีล่าแล้วแต่เราก็ได้ kill อยู่นะทุกคนเพราะว่า แบบ skill ที่หนึ่งกับ ulti โดนคีล่าเนาะพอเราเกิดมาแล้วนะคะเราก็ มาทำการฟาร์มป่านะแล้วก็เหมือนเจอฟอร์เรนไล่บี้นาตายาทีมเรานะเราก็เก็บฟอร์เรนไปหนึ่ง kill ซึ่งเอฟเฟกต์คือสวยมากเป็นแบบแดงที่ถูกต้องอ่ะทุกคนเอออ่ะอันนี้ช็อตนี้ก็เหมือนจะยิงยิงช่วยช่วยนิดนึงนะแบบ เหมือนแบบคีล่ากับแวนก็กดดันเลนเราเหมือนกันนะคะพยายามเคลียร์พยายามอะไรเนาะแล้วเรานะคะก็ลงมาเอา Dark Slayer ต่อนะเราก็พอเราได้ Dark แล้วนะคะเราเอ้ยเหมือนเราจะไม่ได้ Dark เนาะหรือว่าได้อืมเหมือนจะไม่ได้นะทุกคน อ่ะแล้วเราก็มาฟาร์มป่าต่ออีกนิดนึงนะคะทีมนั้นก็เหมือนแบบจะดึงจังหวะ Dark อ่ะอันนี้หมึกเทไปแล้วนะคะเหมือนเราโดนอเลเตอร์ไปแล้วด้วยเลือดเราคือเหลือน้อยมากอ่ะนี่แล้วก็ได้แวนมาตัวหนึ่งนะคะแล้วก็ได้ double kill อ่ะ แล้วเราก็ขึ้นมาเอามังกรนะคะทีมเราตอนแรกเราก็ได้ Dark แล้วแหละอ่ะแล้วก็ ปล่อยหลุดอะไรอย่างนี้ออกมาแล้วเด้ออ่ะได้มังกรไปอีกนะคะพยายามแบบเวทป่าทีมเขานะแต่แบบทีมเราแบบโคตรจะได้เปรียบอะทุกคนคือเอฟเฟกต์มันสวยจริงๆนะเว้ยอยากแบบ เชียร์ให้ทุกคนไปซื้อกันนะคะอะไรที่สวยก็คือสวยนะคะคลิปนี้คือแบบ no spon จาก ROV เลยนะคะคือแบบทำคลิปอวยเองล้วนๆอะเพราะอยากให้ทุกคนแบบเก็บ skin ดีๆอะไรประมาณนี้นะอ่ะอันนี้เราก็ได้ Dark กันอีกรอบเป็นที่เรียบร้อยนะคะนี่ทุกคนดู skill หนึ่งสกับบวกกับ ulti คือแรงมากเป็น Fennik ที่ถูกต้องอะ patch นี้ meta นี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำน่าเล่นแล้วก็ skin กำลังมาสวยด้วยอ่ะ อ่าช็อตนี้นะคะเหมือนจะโดนลุมนะคะโอ้เรียบร้อยนะคะตายไปหนึ่งแมตช์แล้วเราก็เกิดมาแล้วนะคะทุกคนเกือบหลับแต่กลับมาได้นะคะก็คือหลับไปแล้วแหละ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะคะก็ victory กันไปนะคะฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรม ROV อะไรใหม่ๆเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปหน้าอยากให้เล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะหรืออยากทำให้ทำคลิปแนวไหนคอมเมนต์มาบอกกันเด้อ